เพลงที่คุณผู้ชมได้ฟังอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของผลงานล่าสุดของเหล่าศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนานที่ได้มารวมตัวกันแต่งเพลงขึ้นใหม่ทั้งหมดในอัลบั้ม เจ็ดบวกหนึ่ง ทั้ง สิบสาม เพลง โดยมีทั้งหงาและหว่องคาราวาน แอดและเขียวคาราบาว เอ็ดดี้สุเทพปานอัมพันธ์ และสองศิลปินเพื่อชีวิตในยุคหลังอย่างป๋องณปะเหลียน และบีธนาคำที่ได้มารวมตัวกันทำอัลบั้มพิเศษชิ้นนี้ขึ้นครับ การเดินทางของเพลงเพื่อชีวิตมีประวัติศาสตร์มายาวนานและเติบโตตามยุคสมัยไม่ใช่แค่บทเพลงเท่านั้น แต่ศิลปินหรือครูเพลงก็เป็นที่นิยมไปด้วย ก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เพลงเพื่อชีวิตถูกขนานนามว่าเพลงชีวิต โดยมากจะสะท้อนความยากลำบากของผู้คนและความไม่เป็นธรรมของสังคม ข้อจำกัดของเพลงเพื่อชีวิตในยุคนั้น คือการถูกกดดันจากอำนาจรัฐอยู่ไกลๆ แต่ยังไม่เด่นชัดเท่ายุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และจอมพลถนอมกิตติขจรส่วนหลังปี สองพันห้าร้อย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีการปราบปรามอุดมการณ์ในแบบของฝ่ายซ้าย แม้ว่านักคิดนักเขียนที่มีอุดมการณ์ถูกจับกุมขัง แต่ในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของเพลงเพื่อชีวิตอย่างสูงสุด จิตรภูมิศักดิ์ถือว่าเป็นต้นทางของเพลงเพื่อชีวิตอย่างแท้จริง เพราะงานเขียนของเขาจากในคุกกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชน จนนำมาสู่เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหกถือได้ว่าเพลงเพื่อชีวิตมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการปลุกระดมมวลชนให้ตระหนักและลุกขึ้นต่อสู้ หลังจากยุคหลัง สิบสี่ ตุลาเป็นยุคสมัยที่เพลงเพื่อชีวิตเฟื่องฟูอย่างสุดขีด เพลงเพื่อชีวิตในยุคนี้จึงมีลักษณะเป็นเพลงที่ปลุกเร้า สร้างกำลังใจให้มวลชนต่อสู้เพื่อสังคมที่ดีกว่า รวมถึงการตื่นตัวกับปัญหาของชาติบ้านเมือง เราได้รู้จักวงคาราวาน วงดนตรีเพลงเพื่อชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานเพลงไทย และอีกหลายๆวงในยุคนี้ จนกระทั่งมาถึงการเปลี่ยนแปลงในเหตุการณ์ หก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า นำไปสู่ยุคเพลงปฏิวัติ เพลงเพื่อชีวิตเดินทางผ่านเส้นทางแห่งพายุทางการเมืองและบริบททางสังคม และทุนนิยมมาโดยตลอด วงคาราวานเป็นเพียงวงเดียวที่ยังอยู่ตั้งแต่ยุคเพลงเพื่อชีวิต ยุคเพลงปฏิวัติ จนกระทั่งถึงยุคธุรกิจเพลงเพื่อชีวิต เพลงเพื่อชีวิตในยุคธุรกิจแตกต่างไปจากยุคก่อน จากการแต่งเพลงและบันทึกเสียง เพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ กลับกลายเป็นการบันทึกเสียงเพื่อออกอัลบั้มขาย มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขายทุกประเภท โลโก้ประจำวง มิวสิกวิดีโอ ทัวร์คอนเสิร์ต นอกจากวงคาราวานแล้ว วงดนตรีที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนี้ก็คือวงคาราบาว เพลงของคาราบาวมีเนื้อหาเชิงสะท้อนปัญหาสังคม สิ่งแวดล้อม และเสียดสีนักการเมืองมากกว่าจะกล่าวถึงระดับอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างในยุคก่อนทำให้กลุ่มคนฟังเพลงเพื่อชีวิตกว้างขึ้น ช่วงนี้เองที่มีศิลปินเกิดขึ้นตามมาอีกหลายวงไม่ว่าจะเป็นโฮป คนด่านเกวียน กระท้อน คีตาลชลี นิรนาม ซูซู พงศิษฐ์คัมภีร์ และอินโดจีน รวมถึงงานเดี่ยวของสมาชิกวงคาราวานและคาราบาว คุณผู้ชมครับแม้ว่าปัจจุบันนั้นก็ไม่ใช่ว่าปัญหาในบ้านเมืองเราจะหมดไปนะครับแต่บทบาทของเพลงเพื่อชีวิตกลับไม่ยิ่งใหญ่หรือทรงพลังเหมือนแต่ก่อนจะด้วยสาเหตุอันใดนั้นคำตอบที่ที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นจากปากของตัวศิลปินเองครับ
ความแตกต่างของมันก็คือระยะเวลา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจพอในช่วงกลางมาเนี่ยหลังจากนั้นก็มีธุรกิจธุรกิจเพลงเข้ามา พอเข้ามาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวบริษัทเนี่ยจะเป็นตัวแปรตัวแปรคือไปปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการตลาดคือไปแบบว่าให้นักร้องต้องร้องแบบนี้ให้นักร้องต้องร้องแบบนั้นก็เลยเกิดค่านิยมขึ้นมาเป็นลักษณะเพลงเพื่อชีวิตเชิงในเชิงป๊อป อะไรประมาณนั้น เปลี่ยนเทคโนโลยีทำทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดด้วยทางความคิดด้วยคือไม่ตกผลึกไงแต่ไปตกผลึกกับเทคโนโลยีมากกว่าแทนที่จะตกผลึกเกี่ยวกับกิจกรรมบ้านบ้านอย่างข่าวสารบ้านเมืองอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวนี้เพลงเพื่อชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องความรักใช่ไหมล่ะไอ้ไอ้จะพูดถึงเรื่องอิงเอ่ออิงอิงสังคมอะไรเนี่ยค่อนข้างจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ถ้าไม่นับศิลปินเพื่อชีวิตที่โด่งดังที่ยังคงได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนเพลงหรือเป็นศิลปินเพื่อชีวิตในยุคหลังศิลปินเพื่อชีวิตคนอื่นๆที่เคยยิ่งใหญ่มากในอดีตนอกจากนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้มีความต้องการที่จะกลับไปเป็นแบบนั้นเท่าไหร่แล้วอาจด้วยสาเหตุของกาลเวลาที่ตัวศิลปินที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่อาจจะหยุดหรือหวนกลับให้เป็นเหมือนเดิมอย่างยุคทองของพวกเขาได้
ศิลปินที่ที่มีชื่อเสียงมาแล้วที่เป็นตำนานเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะไม่กิจกรรมก็จะหากินตามผับ เพราะว่าเอ่อเพราะว่าทุกวันนี้การเล่นตามผับเนี่ยสามารถอยู่ได้
เออไม่รู้นะผมว่ามันมันอยู่ที่ตัวสังคม กับการยอมรับ มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแหละดูถ้า บ้านเมืองก็เปลี่ยนไป ส่วนหนึ่ง ศิลปินเองก็เปลี่ยนไปส่วนหนึ่ง ที่ผมว่าพอมันแก่ตัวมันอาจจะเฉื่อย ลง หรือว่าแต่ละวงก็ อยู่ได้อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมันเริ่มคิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้คิดถึงส่วนรวมเหมือนเหมือนตอนเป็นวัยรุ่น
เมื่อการต่อสู้ของประชาชนกับอำนาจรัฐถูกเปลี่ยนเป็นการต่อสู้ของมวลชนสองกลุ่มที่มีความขัดแย้งในอุดมการณ์ทางการเมืองศิลปินเพื่อชีวิตก็เช่นกันการกำหนดทิศทางเนื้อหาเพลงจึงถูกแบ่งแยกไปด้วยการถูกท้าทายจากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีวัฒนธรรมที่ไหลบ่ามาจากแดนกิมจิทำให้ตลาดกลายเป็นตัวกำหนดแนวเพลงเพลงเพื่อชีวิตที่ปลุกเร้าปลุกระดมมวลชนแบบในอดีตแทบจะเลือนหายไป ศิลปินผู้ที่เคยโด่งดังในอดีตอาจจะไม่สามารถยืนอยู่ได้อย่างแข็งขันเหมือนที่ผ่านมาเหลือเพียงไว้ตำนานและความทรงจำแต่ทว่าการทำหน้าที่ของเพลงเพื่อชีวิตยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์เดิมเพราะไม่ว่าจะยุคสมัยใดการเป็นตัวแทนขบถของสังคมที่บันทึกประวัติศาสตร์และสะท้อนให้เราเห็นวิธีคิดและวิถีชีวิตของผู้คนในยุคสมัยหนึ่งสิ่งนี้ยังเป็นแก่นที่จะสะท้อนคุณค่าของศิลปินและเพลงเพื่อชีวิตเสมอมา ความหมายของท่วงทำนองคำร้องจากคนที่เคยลุกขึ้นต่อสู้ คือหมุดหมายและบทเรียนที่คอยย้ำเตือนลูกหลานที่ต่างยืนอยู่บนแผ่นดินเดียวกัน ได้มองย้อนไปในอดีตอันเป็นรากเหง้าของปัจจุบันและอนาคต ตุลยวัตร กลั่นกสิกรรม รายงานครับ